สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งนะคะ กับ ATube ช่องดูดวง แล้วย้อนดูตัว โอมจงรวย 3 ราศีกุมภามหาลาภ คลิปนี้นะคะเป็นการเปิดดวง 3 ราศีค่ะ ที่ดวงจะดีดวงปังกว่าใครเพื่อน เนื่องจากดาวพระเกตย้าย แล้วมาเจอกับดาวมฤตยู ส่งผลทำให้คนทั้ง 3 ราศีนี้ดวงดีเรื่องการเงินทันทีค่ะ ไม่ว่าจะหยิบจะจับอะไรก็เป็นเงินเป็นทอง งานนี้มาร่วมลุ้นกันได้เลยนะคะ สำหรับราศีแรกที่มีโอกาสดวงปังนั่นก็คือ ท่านที่เกิดในราศีพิจิกค่ะ หรือท่านที่เกิดระหว่างวันที่ 17 พฤศจิกายน ถึงวันที่ 15 ธันวาคมนะคะ ชีวิตมีความลงตัว เป็นเบอร์หนึ่งประจำเดือนนี้เลยค่ะ จัดเต็มไปเลยทั้งเรื่องของงานและก็เรื่องของการเงินนะคะ มาต่อกันที่ท่านที่เกิดราศีพฤษภค่ะ หรือท่านที่เกิดระหว่างวันที่ 15 พฤษภาคม ถึงวันที่ 14 มิถุนายน เป็นช่วงเวลาที่มีโอกาสได้ปล่อยของ ได้แสดงความสามารถ โชว์ฝีมือ มีผู้หลักผู้ใหญ่เมตตาให้การสนับสนุนค่ะ ราศีถัดมาคือท่านที่เกิดในราศีกันนะคะ หรือท่านที่เกิดระหว่างวันที่ 17 กันยายน ถึงวันที่ 17 ตุลาคมค่ะ โดดเด่นมากๆในเรื่องของหน้าที่การงาน หากเตรียมในเรื่องของการเริ่มต้น การทำธุรกิจหรือการลงทุน ชาวราศีกันจะอยู่ในอันดับ 3 ในเดือนนี้นะคะ สำหรับราศีอื่นๆจะเป็นยังไงกันบ้าง มาเริ่มกันที่ท่านที่เกิดในราศีเมษค่ะ หรือท่านที่เกิดระหว่างวันที่ 14 เมษายน ถึงวันที่ 14 พฤษภาคมนะคะ จังหวะดวงดาวในเรื่องของโชคลาภโดดเด่น หากลงทุนเรื่องของความเสี่ยงก็ให้ลองดู โชคลาภจะดี ดวงโชคลาภการเงินมีลุ้น ผลตอบแทนปังสุดๆค่ะ ราศีถัดมาคือท่านที่เกิดในราศีเมถุน หรือท่านที่เกิดระหว่างวันที่ 15 มิถุนายน ถึงวันที่ 16 กรกฎาคมค่ะ ดวงจะเด่นในเรื่องของการงานที่เกี่ยวข้องกับอสังหาริมทรัพย์ การติดต่อค้าขาย นายหน้าตัวแทน การเจรจาจะโดดเด่นมากเป็นพิเศษเลยนะคะ ถัดมาคือท่านที่เกิดในราศีกรกฎค่ะ หรือท่านที่เกิดระหว่างวันที่ 17 กรกฎาคม ถึงวันที่ 16 สิงหาคมค่ะ เป็นราศีที่การเงินคึกคักทั้งเข้าและออก ต้องระวังนะคะ ส่วนใครที่อยากสละโสด ให้หวังกับทางออนไลน์ซะมากกว่าค่ะ มาต่อกันที่ท่านที่เกิดราศีสิงห์นะคะ หรือท่านที่เกิดระหว่างวันที่ 17 สิงหาคม ถึงวันที่ 16 กันยายนค่ะ เป็นราศีที่มีเรื่องต้องเตือนนะคะ ว่าให้ระวังเรื่องของศัตรู การหักหลัง แต่ดวงความรักจะเปล่งประกาย เป็นจุดเริ่มต้นความรัก ความรักดีแต่ต้องระวังเรื่องของการงานค่ะ มาถึงท่านที่เกิดราศีตุลนะคะ หรือท่านที่เกิดระหว่างวันที่ 18 ตุลาคม ถึงวันที่ 16 พฤศจิกายนค่ะ เป็นราศีที่มีลางสังหรณ์แม่นยำ หากค้าขายออนไลน์หรือต่างประเทศจะส่งผลดี เป็นราศีที่มีโชคลาภในเดือนกุมภาพันธ์นี้ด้วยนะคะ มาถึงท่านที่เกิดราศีธนูแล้วค่ะ หรือท่านที่เกิดระหว่างวันที่ 16 ธันวาคม ถึงวันที่ 14 มกราคม เป็นราศีที่มีลุ้นในเรื่องของเงินก้อนโต มีข่าวดีในเรื่องของรายได้ที่ดี แต่อาจมีเหตุการณ์เงินเข้าปุ๊บ เงินออกปั๊บ ต้องวางแผนในเรื่องของการเก็บออมให้ดีๆนะคะ ราศีถัดมาคือ ท่านที่เกิดในราศีมังกร หรือท่านที่เกิดระหว่างวันที่ 15 มกราคม ถึงวันที่ 12 กุมภาพันธ์ค่ะ เป็นราศีที่มีความคึกคักในด้านธุรกิจค้าขาย หยิบจับอะไรก็เป็นเงินเป็นทอง ชีวิตจะวุ่นวายหน่อย แต่เป็นความวุ่นวายที่ส่งผลดีในเรื่องของการเงินนะคะ ราศีถัดมาคือท่านที่เกิดในราศีกุม หรือท่านที่เกิดระหว่างวันที่ 13 กุมภาพันธ์ ถึงวันที่ 14 มีนาคมค่ะ เป็นราศีที่จะได้มีโอกาสในเรื่องของไอเดียใหม่ มีโอกาสได้สร้างผลงาน มีความตื่นตัวนะคะ และแล้วก็มาส่งท้ายกันที่ท่านที่เกิดในราศีมีน หรือท่านที่เกิดระหว่างวันที่ 15 มีนาคม ถึงวันที่ 13 เมษายนค่ะ เป็นราศีที่มีความรักดี หากคิดจะเริ่มทำอะไร ให้ลงมือช่วงเดือนกุมภาพันธ์นี้ละค่ะ เพราะจังหวะดวงดาวเริ่มเดินหน้า ส่งผลให้เกิดผลดีต่อชาวราศีมีนเลยนะคะ เอาละค่ะ และนี่ก็คือทั้งหมดทั้งมวลของเปิดดวง 3 ราศีที่มีเกณฑ์จงรวย ในเดือนกุมภาพันธ์มหาลาภสำหรับท่านนะคะ สำหรับคลิปหน้าค่ะ จะเป็นคลิปเรื่องราวดีๆอะไรนั้น มาคอยติดตามรับชมกันได้เลยนะคะ ขอบคุณที่รับชมค่ะ